บรรพบุรุษชาคริต สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอยู่กับดิฉันชาคริตนะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็ เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะคะดูดูบรรยากาศแถวบ้านเราท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เคยเห็นบ้านใหม่เรานะคะ หลายๆคนคงงงว่าเอ๊ะทำไมบ้านไม่ใช่หลังเดิมที่ฉันเคยเล่นกับยอนเซ่ในช่วงตอนหนึ่งตอนสองอะไรพวกนั้นนะคะเพราะอะไรเหรอคะยอนเซ่อธิบายได้ไหมคะทำไมเราถึงเปลี่ยนหลังคะ
มีโจรมาขโมยบ้าน
เออบ้านหลังนั้นเรา
ขโมยของในบ้านหมดเลย
ใช่บ้านหลังนั้นเราโดนถล่มนะคะเราเลยต้องย้ายบ้านใหม่นะคะ อันนี้ก็ตี้นะคะคนขับเรือวันนั้นจำกันได้ไหมคะ
ครับสวัสดี
ที่ใส่เสื้อสีม่วงนะคะ อ้าวแล้วมาแทงกันทำไมล่ะยอนเซ่เดี๋ยวตบเลย อ่าก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเราจะไปล่องเรือกันใช่ไหมคะยอนเซ่
ใช่ใช่ใช่ ไปขึ้นเหนือเลย
เราจะขึ้นเหนือกันนะคะ โอเคค่ะ รับรองว่าผู้ชมต้องชอบนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังเก็บเตรียมของกันอยู่นะคะที่เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือไปเที่ยวกันนะคะรับรองว่าทุกคนต้องชอบค่ะเอามีหลายๆคนถามใช่ไหมคะว่าเรื่องเมื่อเมื่อวันคราวก่อนนี้ที่ดิฉันโดนโจมตีนะคะเป็นยังไงไม่เป็นไรแล้วแหละค่ะพวกเราทุกคนปลอดภัยกันดีเนาะพอดีว่าแบบสลบนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็กินยานิดหน่อยก็หาย โอเคค่ะ
ดูจากหน้าตาเลือดอาบ
รู้จักหน้าตาแล้วพวกจระเข้ไม่กล้าแดกนะคะพวกอย่างดิฉันเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อเด้งเด้ง
อ่าใครใครเป็นอะไรคะใครเป็นอะไรคะขึ้นเรือไม่ได้เหรอคะ โอเคค่ะ
โอเค
อ่าตอนนี้ทุกคนขึ้นเรือแล้วนะคะ
ไปไปไป ไปขึ้นไปทางเหนือเรื่อย
ออกเรือแล้วค่ะ ขึ้นเหนือนะคะ ก็วันนี้เราไปเรือลำเล็กกันนะคะคือเราจะไม่ได้ เราจะไม่ได้เจออะไรโหดๆแบบเมื่อวานใช่ไหมคะยอนเซ่
ๆคิดว่าไม่นะ
ไปทางไหนครับทางขวาหรือทางซ้าย
เนี่ยไปทางภูเขาเลยอ่ะทางซ้าย นั่นแหละไปเลยเลาะไปเรื่อย
อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม ไหลไปเรื่อยๆค่ะ อ่ะดิฉันซูมกล้องออกไกลๆนะคะให้ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศนะคะ อย่างกับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยค่ะชีวิตอัศจรรย์ของปีอะค่ะใครเคยดูบ้างคะพวกเธอ
ๆพายหรือเปล่า
อภัยเหรอคะฉันอ่านเป็นปีตลอดเลยค่ะชีวิตอัศจรรย์ของปีนะคะ
ใช่
ออยออย
ริชาร์ดนะริชาร์ดปักเกอร์วะ
น่าจะมีเรื่องเรื่องเทอร์โบได้
อืมนี่มัน <laughs> นี่มันยังเป็นยุคโบราณอยู่นะคะยังไม่มีเครื่องจักรค่ะ
อืม
ชาคิดต้องลงไปวิดน้ำให้มันไวขึ้น
โอ้โหเราไปวิทย์น้ำหมดทะเลนี่เหรอคะ ดูดูสารรูปฉันด้วยค่ะ
อืมทาเล็บแดงนี่ตุ๊กตาเทพปะเนี่ย
ค่ะอันนี้ได้คอนเซ็ปต์มาจากตุ๊กตาลูกเทพนะคะ จะเป็นตุ๊กตาลูกเทพในยุคดึกดำบรรพ์นะคะคืนพวกเธอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องค่อยๆขยับตัวนะคะอยู่บนเรือจะขยับรุนแรงไม่ได้นะคะ ทำไมพลังงานฉันแดงล่ะฉัน อ๋อแกฉันขาดน้ำน่ะ
ลงไปกินน้ำ
อุ๊ยลงตรงนี้ได้หรอมันจะมีตัวอะไรไหมน่ะ
ก็กินเบอร์รี่ไงกินเบอร์รี่
อ๋อกินเบอร์รี่ก็เพิ่มน้ำได้ใช่ไหม
ใช่
ขอดูในกระเป๋าก่อนนะว่าฉันมีเบอร์รี่อะไรพกมามั่งอ๋อฉันมีเบอร์รี่แดงก็มีอ่ะ
มันเพิ่มได้นิดเดียว
ทานไปให้หมดเลยละกัน
ต้องลองกินเบอร์รี่ด
เบอร์รี่ดำฉันก็เป็นลมสิคะ เบอร์รี่สีอ่ะสีน้ำเงิน ทานไปเยอะๆเลย
อืมเลาะเลาะมาเรื่อย
อ่ะน้ำขึ้นแล้วค่ะ น้ำเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
ำจะหิวน้ำไม่ได้ลองกิน
โอเคน่าจะไหวอยู่นะ น้ำขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว หิวเนื้ออีกแล้วว่าทำไมตัวดิฉันเรื่องมากจังเลยคะเนี่ย
นะ
อ่ะท่านผู้ชมเห็นเห็นนกยักษ์ไหมคะยอนเซ่อันนั้นเรียกว่าพันธุ์อะไรอะคะนกยักษ์ที่บินอยู่น่ะ
ในในกองไฟ
ๆเทโรดอน
อะไรนะ
มั้ง เทโรดอนมั้ง
อ๋อเทโรดอนเหรอ
เออไม่แน่ใจละ
อืม อ่ะเดี๋ยวเราจะทำให้เด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับพันธุ์ไดโนเสาร์ไปด้วยนะคะระหว่างเราเดินทางเนี่ยครับพวกเธอ อายอาย
ชาคิดจะลงไปกินน้ำตรงไหมฮะ
ฉันมันลงปลอดภัยไหมอ่ะ
นี่ไงก็นี่ไงใกล้ๆฝั่งนี่ไง
ใช่ฝั่งแล้ว
โอเคโอเคลงลงลงค่ะ
ไปไปก่อน
เพราะเดี๋ยวน้ำหมดแล้วเดี๋ยวดิฉันเป็นลมนะคะ
ก็ เอาลง
โดดได้เลยปะ
โหลดได้เลย
โดดเลยเหินฟ้า
โอเคฉันคิดไว้นี่
เฮ้ย
โอเคค่ะ
เฮ้ย เหมือนคอยาวมันโดนอะไรตีปะ
ใช่ท้องท้องแดง
แสดงว่าแถวนี้มีทีเล็กแน่เลยอะ
ฉันไม่ยุ่งดีกว่า อุ๊ยจริงเหรอฉันขึ้นแล้วค่ะน้ำฉันเต็มแล้วค่ะ ออกเรือเถอะค่ะถ้ามีทีเล็กฉันก็ไม่อยากอยู่นะคะคุณพวกเธอ
มีโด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 
อืม
โอ้เห็นไหมเห็นภูเขาน้ำแข็งแล้ว
อ๋อตรงนั้นเป็นภูเขาน้ำแข็งใช่ไหมคะแต่เราไปไม่ได้ใช่ไหมคะ
เออ แบบแพทใหม่
ไปได้
ถ้าเราไปแล้วพลังจะลดเร็วใช่ไหมไม่ได้เตรียมชุดกันหนาวมาน่ะ
โอ้โหสวยนะแต่สวยนะ
อืมเออสวยสำหรับสำหรับมาดูวิวแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าดูวิวกันไปก่อนเนาะเรายังไม่เข้าไปกันเนาะ
ลองไหมลองเข้า
อย่าเลยค่ะฉันขี้เกียจตายนะคะ เราจะล่องขึ้นเหนือกันไม่ใช่เหรอคะ
จะหนาวหรือเปล่า
เฮ้ยที่มีบ้านคนปะเลี้ยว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 
อ๋อมีบ้านคนอยู่ตรงนั้นเหรอ
มีมี
เออเออเออไปแวะไปเยี่ยมชมหน่อย
แล้วจะมีคนอยู่ไหมน่ะ
เอ๊ะจะชนหินมานะ
แกในน้ำมันมีอะไรแดงๆน่ะ อ๋อปะการัง อุ้ยน้ำใสใจจริงจังเลยนะคะคุณพวกเธอ เสียงอะไรน่ะ มีใครอยู่ไหมอ่ะ
โอ้บ้านเล็กแค่นั้นเอง
เขาอาจจะเล่นคนเดียวก็ได้นะเธอ
เฮ้ยข้างหลังมีอ่ะเบลเลอร์เลยนะ
ไหนคะ
อะไรอ่ะ
ใกล้กับภูเขาอ่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก
ไหนยอนเซ่รอนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าบ้านเขาเนี่ย
เขาไม่ได้ออนหรือเปล่า
น่าจะนู่นบ้านข้างในก็มีน่ะเห็นปะเห็นปะ
อ๋อฉันเห็นแล้วเออแล้วเราเดินเข้าไปตรงนั้นไม่เป็นไรหรอเขตหนาวอ่ะ
เออ
ไม่เป็น
เขาสร้างบ้านได้คงไม่เป็นไร
แล้วดูชุดฉันสิเห็นไหม วิ่งเข้าเขตหนาวชุดเนี้ยเลิศไหมล่ะคะคุณพวกเธอไอ้ยะ อะไรอ่ะเธอฝนตกนะ
ตรงเกาะเนี่ยเนี่ยตรงนี้
อ่ะฉันไปกับยอนเซ่ละกัน
อุ้ยมีน้ำตกด้วยพี่ดูดิ
เดี๋ยวสิฉันกำลังว่ายน้ำไปอยู่อีนี่ตัวฉันสั้นนิดเดียว อายอาย
โอ้ยตรงนี้ location ดีอะเนี่ย
อาย ไหนคะพวกเธอไหนคะ
ดูดิ
เออน้ำตกสวยมากเลยอะแกวิ
เออ
ระวังมีจระเข้นะคะคุณ
ไม่มีหรอก
อืม เออน้ำตกสวยจริงสวยจริง ในน้ำมันมีอะไรเป็นตอตอน่ะ อุ้ยเธออ๋อคอนดอมฉันนึกว่ามีคนอยู่
บ้าน บ้านล็อกอ่ะ
เขาก็ต้องล็อกสิคะเดี๋ยวโดนทำลาย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตรงปลายๆนั้นมันปลาหรือตัวอะไรวะ
ว่าแล้วไหนๆก็มาแล้วนะคะคุณเก็บเชอร์ลงเชอรี่กินดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะพวกเธอ
อุ้ย ระวังจระเข้อยู่ข้างขวา
เหมือนมีตัวอะไรว่ายมาหาเราเลยปะ
จระเข้ค่ะจระเข้ค่ะ
มีปีรันย่าอยู่ในระบ่อ แล้วก็มีจระเข้ติดอยู่ตรงต้นไม้ด้านขวา
ไหน ไหน ไหน
หันหลัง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 
ไหนวะ
เนี่ยหันหลังหันหลัง เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่เห็นหรอ
ไหนอะตี้ฉันไม่เห็นจระเข้เลย
โอ้โห ข้างหลังกูเลย
เห็นมันติดต้นไม้นะ
ฆ่าได้ไหม
ข้างหลังกูเลย
อยากจับปะแต่ลองให้มันสลบ
เฮ้ย เอาเอาก็ก็ก็ดีนะ
แต่เราไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อสด
เรามีนะ
อ๋อนี่ไงจระเข้ฉันเห็นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเรามีธธนูยาสลบ
ฉันไม่กล้าเข้าไปใกล้นะฉันเข็ดกับมันน่ะ ฉันดูอยู่บนโขดหินแล้วกันนะถ้าผู้ชมคะตอนนี้เผ่าของดิฉันกำลังฆ่าจระเข้กันค่ะ อ๋อแกมันไม่สู้นี่
มันติดบั๊ก
อ๋อมันติดบั๊กใช่ไหมโอเคดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันจะได้ดูใกล้ๆได้นะคะคืน
แต่อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
อายอาย น้องจระเข้นี่นะคะที่วันวันก่อนมันทำพิษกับพวกเรานะคะ มันกำลังจะโดนกำจัดค่ะ ไอ้จ้ะจะต้องถือขวานเตรียมพร้อมไว้นะคะเผื่อเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณ อายอาย กำลังลุมทำร้ายจระเข้กันอยู่นะคะ มันจะหลุดไหมอะเธอน่าหวาดเสียวว่ะ
หินหมดแล้วอะแต่มัน
ไม่น่าหลุดนะ
ไม่น่าหลุดแต่ก็อยู่ห่างๆไว้ก่อนก็ดีนะคะ อุ้ยตัวฉันหนาวว่าเธอ
ตรงนั้นมันอยู่เชื่อมต่อกับเขตหิมะ
อ๋อ
ถ้าเข้าไปจะมีหิมะตก
ตายไหมน่าฉันอยากกินเนื้อจระเข้นะวันนี้ จันเซ่คะ
ส สลบแล้ว
สรุปแล้วชำแหละเนื้อกันเลยไหมคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นๆจะเลี้ยงมันเหรอ
คงไม่ไหวอะไม่มีเนื้อเตรียมมาเลย
งั้นก็ชำแหละ
เอาเลยนะคะ ฉันหมั่นไส้มึงมานานแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วเออขอกูกินหน่อยเถอะเออ
มันบอกฆ่ากูทำไมเฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บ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 
นี่แน่ ทำไมคะ
หยุดหยุด
ทำไมคะ
เผื่อมีของในตัวมันไม่มี
ถ่ายรูป
ไม่มีชำแหละต่อนะคะ
ชำแหละ
เนี่ยฉันหมั่นไส้มันมานานแล้วเมื่อวานอุ๊ยอะไรคะใครฟันฉันคะใครฟันฉัน ใครฟันโดนฉัน โอ๊ยโอ๊ยหัวใจเต้นรัวๆนะลากฉันขึ้นเรือด้วยนะคะ เออเออฉันสลบอะค่ะเออ
มันตัวเคด้วยอ่ะ
เสร็จหรือยังคะ
ได้เลย ไม่เห็นตัวใจ
อะไรอ่ะ
เนี่ยกระเด็นหลบอยู่ตรงเนี้ยสลบอยู่ตรงเนี้ย
ไหน อ้าวเธอมานอนอู้งานตรงนี้แล้วเออ
ไอ้ฟื้นแล้วค่ะ ฉันสลบนะใครไม่รู้ฟันโดนฉันกระดูกหักเมื่อกี้ฉันก็เลยกระเด็นและสลบน่ะ ที่หลังฟันก็ระวังหน่อยสิ
กินเนื้อไหมอ่ะเนี่ยเนี่ยมีเนื้อมีเนื้อสดอยู่
เนื้อสดกินได้เหรอเธอ
กินไปเพิ่มเลือด เอ้ยไม่ใช่เนื้อย่างกินแล้วมันเพิ่มเลือด
กินกินกินไหนไหนไหน
อ่ะอ่ะ
ไหนวะ
โยนไปแล้วเป็นกล้องอ่ะ
ฉันหากล่องไม่เจอน่ะ
ต้นไม้มัน
อ๋อเห็นละ
เฮ้ยเฮ้ย เหมือนเราจะตายกันกันแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่พลังฉันยังเต็มอยู่เลยนะ ไหนแกเนื้อเนื้อย่างแกมีแต่เนื้อสด
อ้าวจริงเหรอ
อ้าวทำไมฉันตายล่ะ
เหมือนเราอยู่ในเขตแบบ
เห็ดหนาว
อืม
ต้องเลือกเตียงไหนเนี่ย
ยังไงก็ได้อ่ะมันอยู่ที่บ้าน
อ๋อมาฟื้นที่บ้านนะคะคุณพวกเธอ แล้วพวกหล่อนไม่ตายกันหรอ
เดี๋ยวก็ตายแล้วแหละ
นี่กลับมาที่บ้านนะคะพวกเธอดิฉันดันมาตายอะไรก็ไม่รู้น่ะ อ้อยอ้อย เดี๋ยวนะคะ อ่ะ อยู่ที่บ้านสบายๆน่ะ
เดี๋ยวขอย่างเนื้อกิน
ว้ายอีเหี้ยพี่จระเข้อยู่ที่บ้าน มันมาแล้วค่ะมันมาแล้วค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันต้องวิ่งแล้วค่ะ
กลับไม่ทันกลับไม่
วิ่งวิ่ง
เอาไปลากไปไกลๆ
เหี้ย
วิ่งออกไปให้ไกลที่สุด
วิ่งแล้วค่ะวิ่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนกำลังจะนั่งเรือกลับ
ฉันกำลังจะขึ้นเรือแล้วค่ะจะขับเรือเพนดอกนะคะ
ไปไปไปรอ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 ด้วย
ฉันอยู่บนเสากระโดงเรือนะคะตอนนี้
รอด้วยรอด้วย
ฉันขึ้นมาอยู่ที่สูงปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ กลับมากันสักทีนะพวกเธอ อ้อยอ้อยเร็วๆสิคะ มีจระเข้อยู่แถวบ้านเรานะ นี่ให้ให้ฉันมาเกิดแถวบ้านแล้วก็ทิ้งฉันเจอกับอะไรก็ไม่รู้นะ ฉันต้องมาหลบอยู่บนเสากระโดงเรือเนี่ย
ฮึบ
ไอ้ยะ
ไปเคลียร์ไปเคลียร์
ไปค่ะไปดูให้หน่อยค่ะ ว่าอะไรเอาอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ดุนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันต้องเตรียมอะไรไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูส
โอ้ยแต่ฉันไม่มีอาวุธอะไรติดตัวเลยตอนนี้
ขอไปดูสถานการณ์
ไหนขอตกหมูแป๊บ
ยันเซ่อยู่ไหนเนี่ย
นี่วิ่งมาบนหน้าผาเรา
เอาแกวิ่งอ้อมไปทางนั้นเหรอ
ไหนอ่ะ
นี่อยู่ตรงหินเนี่ย
อ่ายันเซ่ฉันมาถึงแล้วค่ะ ฉันไม่มีอาวุธติดตัวเลยนะ ขวานเขวนก็ไม่มีนะ นี่ค่ะ
ตี้มายิงหินมา
อีตัวนี้เลยค่ะ
เอชพี
มีมีถึงแล้ว
เอชพีมันใกล้หมดแล้วเนี่ยเนี่ยยิงบนภูเขาก็ได้เนี่ยที่เขายืนอยู่เนี่ย
อืม
มันไม่จมน้ำหรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด้ง
เหมือนสลบยังอ่ะ
เออเนี่ยมันไม่จมน้ำหรอก
ว้ายมันปีนขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมคะเธอ
ใช่อันนี้แหละเป็นทริปของการจับสัตว์ของหนูนะ
อ๋อเราต้องอยู่ที่สูงใช่ไหมคะ
เออ
อะไรค่ะพวกเธอจัดการมาเลยค่ะ น
สลบยัง
ี่ สะใจนะคะคุณพวกเธอไหนดูซิเมื่อกี้ฉันตายหน้าฉันลบไปด้วยหรือเปล่าวะ
ลบไหม
ลบมาเธอเดี๋ยวเธอต้องแต่งหน้าให้ฉันใหม่นะ
เออ
สลบแล้วสลบหรือตาย
อุ้ยหางงออย่างนี้น่าจะตายนะ
หน้าลบนะคะ ไหนคะสมน้ำหน้าค่ะตัวอาบเลือดเลยค่ะ ลงไปได้ไหมอ่ะปลอดภัยหรือยัง
ตายเนาะ
ตายตายตาย
ตายแล้วเหรอ
อ่า
ขอสักทีเถอะกูขอต่อยมึงสักทีเถอะนี่เลยอี อีสัตว์นรก ชั่วนี่แน่ทำฉันตกกระจายหมดเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ใครมาฟันฉันคะใครมาฟันฉัน
ไม่มี
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวฉันก็เป็นลมแบบเมื่อกี้หรอก เอ๊ะสะใจจังเลยค่ะคุณพวกเธอ จระเข้นะคะ อ๋อย
เอ้เรามีชุดหนังกันแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยหมดเวลาแล้วรอติดตามตอนต่อไปนะคะคุณพวกเธอ